ครับนี่ก็เป็นการเอา หญ้าสดนะครับที่เกี่ยวมาช่วงเช้า ให้กับควายนะครับได้ กินในช่วงบ่าย ครับ ก็จะ แกะ จากห่อแล้วก็ กองไว้ ใน จุดที่เราวางไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ จะเปิด ให้เข้ามา กิน อันนี้ก็จ้อง ดูว่า ทาง พี่ดำรงจะ เปิดให้ออกมา ช้อปปิ้งตอนไหนยังไงนะครับ อันนี้ก็ กำลังเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าทำไว้3กองนะครับ ควายทั้งหมด6ตัว นะครับ6ตัวก็มีพ่อกับแม่เขาแล้วก็ลูกเพิ่มอีก4ตัวนะฮะอันนี้ก็จะแยก เป็นแต่ละ สำหรับพ่อแม่ก็กินที่หนึ่งนะครับแล้วก็ลูกก็กินอีกที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ เราแบ่งกันตามกองนะครับ กำลังอร่อยเลยครับ ครับ ก็หิวนะฮะตอนนี้กำลังหิว ก็กิน นะครับกินของเขาเลยนะฮะ ครับ ก็ดุนะฮะควายอันนี้เป็นควายเผือกหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงมา สมบูรณ์ นะครับนั่นโมโหด้วยนะครับ เข้าไปใกล้อาหารก็ไม่ยอมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกเขานะครับ อีก2ตัวนะครับ ก็เข้ามากินแล้วนะครับ เป็นหญ้าขนนะฮะก็จะชอบกินนะครับ ก็เป็น <laughs> อาจจะโมโหหิวหน่อยนึง <laughs> ทำตาของขวางโมโหหิวหน่อยนะตา ตาขวางหน่อยนะหิวหิวหิว คนอื่นยังไม่ยอมให้กินแล้วกิน2กองเลยเหรอเนี่ยพ่อเขาเหรอเนี่ย นั่นแน่ อย่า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 เอาเว้ยเอาเรื่องเว้ย แหมดุจังวะ ชื่ออะไรนะขวัญเหรอ อ๋อ ตัวผู้ใช่ไหมพี่ดำรง โอ้โหตาดุจริงๆว่ะเนี่ย ตาขวางเลยเดี๋ยวเข้าใกล้ไม่ได้เลยอ่ะ แหมกับพี่ดำรงนี่ แหม ดุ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  นี่ต้องควานดำรงเลย <laughs> โอ้ครับก็เป็นบรรยากาศของการให้หญ้าสำหรับ ควายนะครับ ที่สวน ที่บ้านสวนคุณจุลีนะครับ อันนี้ก็เอา ภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ ว่า ทุกเช้าก็ต้องไปตัดมาตั้งแต่เช้า แล้ว ช่วงบ่ายก็จะให้ หลังจากที่เขาลงไปอาบน้ำอาบท่าเป็นสปาควายอยู่นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ก็เก็บมาฝากให้กับ เพื่อนๆที่ อยากจะดูบรรยากาศของควาย นะครับ ว่าเขา กินอาหารยังไงอะไรยังไงนะครับ การปฏิบัติตัวของเขาในรอบวันนะครับ ครับก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ